สบายดีพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่อำเภอหยังครับนี่ อุทุมพรพิสัยครับ อุทุมพรพิสัยครับบ้านหยังก่อครับ บ้านธาตุน้อยอุทุมพรครับ มื้อนี้บ่แม่นเบาลงอะย่างอะล่างสะอ้อนได้นี่ครับโตโต้ได้นี่ครับ อืมเป็นหมู่เบาย่งนั่นล่ะหาเห็ด มื้อนี้มาหา บักพริกมื้อนี้ครับ เบาย่งก็อยู่นำกันอยู่ข้างหลังมืออืม มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นเก็บบักพริกพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาเบิ่งบักพริก
เก็บบ่เห็นหงงมเอาคือเก่า
อืม บ่
อืม
อ๋อมันตกบ่คือจังได้เก็บบักพริกนี่
หืม
ฮะ โอ้ นี่ครับมาเบิ่งคุณยายเก็บบักพริก โอ้เก็บหมากที่มันอ่อนบ่ยาย
เออหมากเขียว
หมากเขียวก็เอาไปเฮ็ด ผมบ่ครับ ผมอยู่ สุรินทร์ครับ บ่ครับพอดีกำลังสิไปอ่านี่นะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศมาเก็บบักพริกนี่ล่ะบักพริก เออ
เอาโทรศัพท์พ่วงไว้นะ
โอ้ย เพิ่นให้เก็บซอยเนาะ
เจ็บซอยแก
นี่นะครับพี่น้องโอ
เออ
้
หมากหายข้างมาไทยเอาเป็นหยัง
เก็บบักพริก มือนึงเก็บได้หลายบ่ยาย
เจ็บเวลาอยู่แล้ว
เพิ่นจ้างจังไดนี่
จ้างลูกเท่าไดก็
คุละเท่าใดนี่
ก็บ่ได้ถามเพิ่นนะ
อ๋อ โลหกบาทนะครับพี่น้อง ฮู้แล้วว่าบักพริกเป็นหยังมันยังแพงครับเพราะว่าค่าเก็บมันแพง
บ่แพงเด้อ
โลละหกบาทพุ่นนะอู้ยมึงนี่เพิ่นเทใส่นี่พี่น้อง
มาดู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 
มาดูมาดูมาดู โอ้ส่งขายใส่นี่ตลาดไทย
อันมีผู้พ่อขามารับอีก
อ๋อพอค้ามารับไปขายตลาดไทยแล้วก็เอาจากตลาดไทยมาขายบ้านเฮาอีกเนาะ
รอบนึง จ้า
สุดยอดเลย ป๊าดพี่น้อง
ดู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 
บักพริกเด้นี่เนาะ
บักพริกบักพริกบักพริก
บักพริกแต่แถว
เบิ่งยายสิเคี่ยวหมากบานนี่
โอ้เขี้ยวหมากพร้อม
เคี่ยวตัวน้า
แถวบ้านผมกะเอิ้นว่ามักคิดครับ บ้านผมเอิ้นบักคิด อยู่กาฬสินธุ์บ้านผม
บ้านนี้หยัง
อยู่เขาวงครับ
อืม
เป็นผู้ไทยครับ เว้าผู้ไทยอยู่เขาวงครับ แต่ว่าเว้าอุทุมพรก็ได้เว้าอุทุมพรก็เป็น เป็นแล้วเว้าเป็นที่สะเกษก็เป็น นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิต
นี่ละชีวิตชาว
พี่นี่พี่น้องเก็บบักพริกครับ
ชาวสวน
โอ้ชาวสวนเนาะ
เก็บบักพริก
สวนมางากำเด้อพี่น้อง
อื มเนาะ
ตากแดด
นี่มาเก็บโอ้หลายเนาะครับสามสิบเลยบ่ครับมื้อนี้ ประมาณสามสิบ
บ่หลายใหญ่นี้
ประมาณยี่สิบกว่าเนาะนี่ครับมาเบิ่งบักพริก
ขนาดพริกหมากสองหมากสามนี่เอ้ย้คน
โอ
หลายคัก
ผมมันคือเห็นมันตั้งตั้งอยู่แต่มันอยู่ในต้นมันคือบ่พริกเนาะหมากกันนี่เนาะ อ๋อ
เขาร่มบอกฟัน
อ๋อขับรถมาปานมากับว่าพริกเนาะ
พายุมาเมื่อกี้เด้
ปาดสุดยอด
มันหนักหน่วยมันมันก็เลยลง
ถึงว่าพอซื้อบักพริกก็ใส่พริกไปพริกมาเป็น
อืม เนาะโว้เป็นไปได้อีหลีน่ะ ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง
จ้าจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งยายเก็บบักพริกนี่ลำบากส่ำใดตากแดดเพื่อสิได้เงินร้อยเพิ่นนี่
ยายเก็บบักพริกให้เบิ่ง โอ้เนาะ
ชีวิตคนบ้านนอกเฮาก็จั่งซี้แหละนี่กันบ่
ครับ ส่งให้ลูกไปเรียนทางเทือกะ
อันก็แม่นอยู่ผู้มันมีลูกเรียนผู้บ่มีลูกเรียนก็
ครับ ครับ
ซื้อได้สารพัดนึกจ้า
ซื้อได้เนาะ ซื้อได้สารพัดเนาะคำไหนเงิน
จ้าซื้อได้สารพัดนึกทำบุญก็ได้
อื
อืม
ม
ไปทำบุญทำทานก็ได้หมดเงินนี่จ้า
ครับ เป็นงานบ่ยากบ่เย็นหยังครับ
เป็นงานบ่ยากบ่เย็นงานในโฮมแต่แดดก็คือว่าล่ะล่ะคันมันโฮมก็ดีอยู่
โอ้ครับ ถ้าผมซื้อจากสวนนี่บักพริกนี่ ขายโลเท่าใดครับ
ก็ ถามเจ้าภาพเพิ่นเด้อพุ่นเจ้าภาพเพิ่นอยู่ทางพุ่นตัวนี้เป็นลูกจ้างเพิ่น
โอ้ถามเจ้าภาพเจ้าหูปเพิ่นเนาะ อ๋อ
จ้าเป็นลูกจ้างเพิ่นตัวนี้เป็นลูกจ้างเพิ่นมาเก็บ
เก็บบักพริก
จ้าเก็บบักพริก
อืมอยู่อุทุมพรนี่เพิ่นปลูกหลายบ่ครับ
นี่ กับผู้ละสองสามไร่ผู้ละ
โอ้บ่ครับ
จ้า
พริกหอมกระเทียมดีศรีสะเกษนี่เนาะ
จ้าอยู่ไสก่อนถามอีกก่อน
อืมผมเกิดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ เฮ็ดงานอยู่สุรินทร์ครับ
อืมอยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวเนาะ
ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
เออ บ่ใกล้ดอกวัดบัดสูงสีมันเคยไปหรือบ่
ยังบ่ยังเคยครับแต่สิไป
ใกล้
วัดวัดป่าศรีมงคล
กิโลดอก
เก็บใส่กระสอบแล้วครับกระสอบละ
โอ้
ยี่สิบห้ากิโล
กระสอบละยี่สิบห้ากิโลเนาะครับนี่
ครับเต็มที่นั่น
โอ้
พริกเขียวเลยพริกเขียว
มือหนึ่ง พ่อเก็บได้ประมาณจักกระสอบครับ
ครับ
สองสอบเนาะ
สองสองสองสอบสอบ
ยังเก่งเนาะอุ้ย
ครับผม
โอ้นี่นะวิถีชีวิต
ครับโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกครับ
บ้านๆเนาะ
หาใส่ใจให้ด้วยร้านไปโรงเรียนไปสละครับ
โอ้นั่นแหละครับมีแต่เศรษฐีได้นี่แม่
มีขนมนมเนย ครับ
เก็บบักพริกนี่เนาะ
โอ้ยเราจะสิเทียที่
ว่างเว้นเนาะว่างเว้นจากการทำงานอย่างอื่นก็
ครับ
มาเก็บบักพริกเนาะอืม นี่ละ
ครับทุกคนนี่แหละครับ
มื้ออื่นเช้ามาก็หลานก็
โอ้ปิด
ขอไปโรงเรียน
ครับ อ๋อ
หลาน หลานโรงเรียน
อ๋อบ่ยาย
จ้า
อืม
ยายบ่ได้เก็บไว้ดอกเก็บช้าๆ
คือจังได้เก็บบากหมักเขียวมันครับ
เพิ่นทรงเขียวตัวจ้ะ
ทรงเขียวเนาะ อืม
เพิ่นมีเฒ่าแก่ซื้อเขียวนะ
อ๋ออายุมันประมาณจักมือครับเก็บเขียวเขียวนี่
อายุวันวันที่ศุกร์บอกก็
บ่ก่อนมันสิเป็นหมากเขียวๆเนี่ยตั้งแต่ปลูกนี่
หกสิบมื้อ
สองเดือนเนาะสองเดือน
หกสิบ สองเดือนเนี่ยสองเดือนกว่าๆนี่ก็ได้เก็บจ้ะ
อืม นี่ครับพี่น้องครับปลูกพริก อ๋อแล้วก็สิบหามื้อเก็บได้อีกเทื่อนึง
เออสิหามือก็เก็บอีกเทื่อนึง
เก็บแล้วสุดนี่ก็อีกสิบห้าวันก็เลิก
เก็บแล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
เก็บแล้วบัดนี้มันก็โป่งยอดออกมาก็มันก็ดอกก็ได้เก็บมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อครับ
เก็บหลายเทื่ออยู่สามเทื่อพุ่นละในสวนหนึ่ง
โอ้ได้การเลยเนาะ ปลูกก็บ่ยากเนาะใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ่
บ่ยากปานใด ก็เพิ่นใส่ปุ๋ยคอกเพิ่นละเพราะเพิ่นมีคอก
ปุ๋ยคอกเนาะ อ๋อมีงัว
เออเพิ่นมีงัว
อ๋อนี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านๆพี่น้อง
จ้า
เก็บบักพริกอยู่บ้านอีหยังก่อครับ
ฮะ
บ้านธาตุน้อย
บ้านทันหน่อย
บ้านธาตุน้อย
ครับ
จ้าทันหน่อย
สิบ
หมู่สิบสิบเจ็ด
อำเภอ
อืม
ตำบลกะเหลือง
อุทุมพรพิสัย
อำเภออุทุมพรพิสัยเนาะพี่น้องเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษกันเองก็บ่ต้องเกรงใจกันนี่ล่ะ
หาต้นต้านเบิ่ง
เออ
กินกินกินนี่ล่ะกินเก็บไปล่ะครับ
นี่ล่ะ <laughs> นี่ล่ะคุณยายมาปิดบักพริกเนาะคุณยายเนาะ
ที่ที่
มื้อนี้ได้จักโลละยาย
วันนี้ก็ท่านใดดอก
บ่ทันได้บ่ยายบ่
เต็มกระสอบก็
เพราะว่าเก็บไปสามหมากก็เคี่ยวหมากซะก่อนเนาะเก็บ
อืมเที่ยวมากน้ำเที่ยวนะเก็บน้ำ
โอ้จังหน่อยแล้วก็เจ้าเกี่ยวมา
เจ้าหน้าก็เกี่ยวมาติดได้เต็มคู่
โอ้บ่ครับ
จ้า
ผู้เพิ่นได้
ได้เป็นสามสี่ร้อยบาท
ผู้คนเลวมือละสองร้อยกว่าบาทก็มี
โอ
แต่มือละร้อยนี่ได้อยู่ดอกมือละร้อยนั่นได้อยู่
้ นี่แหละครับพี่น้องบ่ได้ยากบ่ได้คิดหยังหลายครับปิดอย่างเดียวครับ
บ่ต้องซีเรียส
นี่เนาะ บ่ต้องซีเรียสซีเครียดหยังปิดอย่างเดียวนี่แหละบักพริกโอ้เก็บเรื่อยๆพุ่นน่ะแต่ยักคุเลยนี่ตั้งแต่เช้ามานี่ยาย
สองสามตัวนี้
โอ้โอ้ยคักแท้ปิดบักพริกโอ้ปิดเร็วจนหักต้นมันได้ไหนเนาะ <laughs>
เอ้ยตายอ่ะ
โอ้ยบ่แสบตาบ่ยาย
บ่
โอ้เก็บแล้วก็พึกใส่เลยเนาะ
อืม
โอ้ยคุณยาย
เก็บก็ทิ้งจ้ะ เก็บไปยังใส่เก็บ
บ้านธาตุน้อยเนาะอันนี้เนาะ
ขาดนอก
วิธีบักพริกเก็บบักพริก
พริก
อืมคักแท้อ่ะเอาใส่มือให้เบิ่งเนี่ยโอ้
จำบ้านว่าบ้านนี้ดีนะครับเอ้ยบ้านผาน้อยเด้อ
อืม ผ่านธาตุน้อยเนาะ
บ้าน
ตำบลหยังครับนี่
ตำบลก้านเหลืองครับ
ตำบลกาเหลือง
ครับ
โอ้คือตำบลทางมุกดาหารเนาะทางดงหลวงเนาะก้านเหลืองโอ้แหนแกกแสกเลยเนาะหมากนี่เนาะยายสุดยอดเลยเจ้า
อืมมาดู
หมากดกนี่แหละครับพี่น้อง
บ่ท้าไม่แดงมันแน่
วิถีชีวิตบ้านบ้านวิถีคนเก็บพริกครับวันนี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะครับมาเก็บพริก
เออท้าผู้ใหญ่เนาะ
เก็บพริกปึ๊กนะครับเก็บจังซี่แล้วเก็บพริกโอ้ขนาดข่อยมาแป๊บเดียวก็ยังแสบตาเด้นี่พี่น้อง
โอ้สร้างว่าแก
สร้างว่าเนาะ <laughs>
จะได้เพื่อเก็บมันมือ
เก็บบนมือแสบบ่ครับ
บ่ บ่แสบหรอก
<laughs> บ่ได้ยี่ใส่ตาเนาะ
บ่
นี่ เก็บไป อู้เก็บเร็วขนาดเนาะ เก็บพริก พริกหอมกระเทียมดีที่ศรีสะเกษนี่แหละพี่น้อง นี่แหละบักพริกศรีสะเกษ ดาดเก็บเร็วขนาดเนาะ สุดยอดยอดสุดมื้อนี้ได้จักคู่ละครับได้จักถังล่ะ
ให้บ้านให้สวยนี่เดี๋ยวสองสามคู่หน่อยนี่มาสวย
โอ้ อ๋อมาสวยๆเนาะ
จังหน่อยกับเมื่อ
อ๋อจังหน่อยกับเมื่อล่ะ
เออลูกเก็บต่อ
ครับ
มาซอยเข้าเดียว
อ๋อก็มาซอยข้าวเดียวเนาะครับ
ซื่อๆหรอก
นี่แหละครับพี่น้องครับวิถีชีวิต พริกๆนะครับเนี่ย นี่ละ
นั่นเรียกพริกแดงครับ
ฝากไว้พี่น้อง
หัวหน้านี่พริกแดงงาม
ครับอันแดงกับมีบ่ใส่
นี่อยู่ครับนี่เออ
อู้อันแดงไม่ใช่ตั้มหมกฮุงเป็นแซ่บท่านี่
สุดยอดแล้วครับ
อู้สุดยอดสุดยอดอีหลีเลยเอา ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมครับกดไลค์กดแชร์ครับกับ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้บักพริกบ้านธาตุน้อยตำบล
กาดเหลือง
กาเหลืองอำเภอ
อุทุมพรพิสัย
อุทุมพรพิสัยจังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ละสวัสดีครับ